สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์เช่นเดิมนะครับผม วันนี้มีชุดรับแขกเพิ่มมาอีกชุดนะครับ อดใจทนไม่ไหวนะครับ ก็ต้องคว้าโทรศัพท์รีบมาถ่ายวิดีโอไว้ก่อนนะครับผม ถ่ายวิดีโอไว้เก็บเป็นที่ระลึกก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีลูกค้ามาซื้อไปนะครับ ชุดนี้สวยจริงๆครับ ท่านที่สนอกสนใจนะครับ ก็ต้องรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันเลยนะครับผม ชุดนี้ก็เป็นชุดอินโดนะครับหนึ่งชุดก็จะมีหกชิ้นนะครับผม นี่หนึ่งชุดมีหกชิ้นนะครับ ชุดนี้เป็นไม้พยุงล้วนทั้งตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ไม่มีผสมปนเปื้ออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยสวยทั้งชุดเลย ชุดนี้สวยทั้งชุด หนึ่งชุดมีหกชิ้นนะครับ ก็เป็นเก้าอี้เดี่ยวแบบนี้นะครับ เก้าอี้เดี่ยวแบบนี้สี่ตัวนะครับผม แล้วก็โต๊ะกลางหนึ่งตัว แล้วก็โต๊ะยาวนะครับ เก้าอี้ยาวหนึ่งตัวนะครับ เป็นหกชิ้นนะครับ ผมทำสีด้านกึ่งเงาไว้ให้นะครับผม สีนี้คลาสสิกเป็นที่นิยมดูไม่เบื่อนะครับ เข้าถึงลายไม้นะครับ เข้าถึงเนื้อไม้นะครับ โอ้ยสวยมาก ชุดนี้สวยมาก ไม่รู้จะหาคำใดมาเปรียบนะครับผม ก็ให้ลูกค้าได้แต่ถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าดูนะครับ ของจริงสวยกว่าในรูปนะครับ สีมันจะดูด้านๆและจะติดมันเงาๆนิดๆนะครับผม นี่ครับ หนึ่งชุดมีหกชิ้นนะครับ ดำสลับเหลืองแบบนี้ ท่านที่สนอกสนใจนะครับ ชุดนี้เปิดอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม ท่านที่สนอกสนใจนะครับผม นี่โอ้โหสวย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  ชุดนี้เปิดอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็ราคาจะถูกกว่าครับ ชุดนี้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เราจะเอาความเอ่อความสวยมาเปรียบเทียบกันนะครับผม ชุดนี้ก็สวยนะครับ แต่มันก็ยังสวยสู้ชุดนู้นไม่ได้ แต่ว่าราคาถูกกว่าหมื่นหนึ่งครับ ท่านที่สนอกสนใจก็นับตัดสินใจได้ครับผม อ่า เดี๋ยวเราไปดูอีกรอบนะครับ ตัวนี้โต๊ะกลางสวยมากครับ โต๊ะกลางสวยมาก ไม้สามแผ่น โอเคนะครับผม เข้าใจตรงกันนะครับ ขอดูด้านหลังหน่อย ขอชมด้านหลังหน่อย นี่ครับ ด้านหลัง โอเคครับ สวัสดีครับผม